สนับสนุนโดย กระจกนิรภัยกันรอยเกรดพรีเมียมสำหรับ iPhone จาก Hi-Shield
ทาดา สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ จะแนะนำ ของดีครับสำหรับผู้ที่มีความลับเยอะนะครับ ผู้ที่มีความ เป็นส่วนตัวสูงนะครับ ไม่อยากจะให้ใครที่นั่งข้างๆ มาดูว่าเรากำลังใช้งานอะไรอยู่บนจอ สมาร์ทโฟนหรือว่า iPhone ของเราแชทอยู่กับใครหรือว่าเปิดดูอะไรอยู่นะครับ ต้องนี่เลยครับ ฟิล์มกันรอยแบบ Privacy นะครับ กระจกเพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับ จาก Hi-Shield นะครับ 3D ซะด้วยตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ประโยชน์ของเขาหลักๆก็คือ เมื่อเราติดตั้งเข้าไปแล้วครับ เวลาเราแบบ หันด้านข้างจอปุ๊บจะไม่เห็นเลยนะครับ จอมันจะดำเลยนะครับ อันนี้คือตัวที่ยังไม่ได้ติดนะ อันนี้เป็นของ iPhone 7 แล้วผมติดแล้วอยู่บน iPhone 7 Plus เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูเลยนะครับ ตัวขอบก็คือเป็นกระจกกันรอยนะครับ ที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือหน้าจอจะมีฟิล์มดำๆ เคลือบขึ้นมานะครับ แล้วเมื่อเวลาหมุนเนี่ยมันจะ ปิดแสงตรงนั้นได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวจริงกันเลยดีกว่า ผลงานของชิ้นนี้นะครับ พวกขอบนี่จะแข็งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ขอบจะมนนะครับ ไม่คมเวลาเราติดตั้งเข้าไปแล้วใช้งานจะ ค่อนข้างที่จะลื่นนะครับ ตอนนี้จะไม่บาดมือ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้คือเวลาเราดูหน้าตรงนะครับ เวลาดูตรงๆจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าสมมติว่าเอียงปุ๊บ เห็นไหมมันจะเริ่มดำขึ้นดำขึ้นดำขึ้นนะครับ เนี่ยแค่ 45 องศาก็จะมองไม่เห็นอะไรละ นะครับ แต่หน้าจอยังไม่ได้ล็อกนะ หันมาด้านนี้นะครับ ก็มืดเหมือนกันนะครับ หันมาด้าน นี้ 45 องศาเอียงนี้ คนข้างๆก็จะไม่เห็นแล้วเวลาเราเขาชำเลืองตามมาดูนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าอยู่ในมุมแนวนอนแนวตั้งนะครับ ก็ยังเห็นอยู่เห็นไหม ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ พลิกด้านข้างปุ๊บ ไม่เห็นแล้วว่าเรากำลังคุยอะไร ว่าเราแชทอะไรอยู่ใครอยู่ เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับเราครับ นี่ครับ ข้อดีของ 3D Privacy นะครับ นี่เลยกล่องหน้าตาแบบนี้นะครับ หาซื้อได้เลยครับผมตามร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วไปนะครับ หรือที่เว็บไซต์ hi-shield นะครับ ที่เพจนี้ครับ เข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย ข้อดีนะครับ ก็คือ เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับเราครับ เวลาคนอื่นมามองเนี่ยเขาจะไม่รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ประมาณนั้นนะครับ ไม่อยากให้ความลับรั่วไหล หรือว่าไม่อยากให้คนมาเผือกกับมือถือของเรานั่งข้างๆอยู่ จะมาแอบมองอะไรเงี้ย เราพลิกปิ๊บเดียวครับ หายเลยนะครับ แต่ว่าก็จะมี ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็คือเวลาสมมุติว่าเวลาเราถ่ายรูปเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราถ่ายมุมเงยเสยขึ้นไปสักหน่อยนะครับ มันจะลดแสงตรงนี้หน่อยนะครับ ก็อาจจะต้องพิจารณากันดูนะครับ เผื่อว่าใครถ่ายมุมเสยเยอะๆอาจจะเจอปัญหาตรงจุดนี้นะครับ คือเวลาผมชอบถ่ายรูปใช่ไหมก็จะยกอย่างนี้ บางทีก็จะต้องก้มลงมาดูต่ำๆอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอแค่ปัญหานี้นะครับ ส่วนการติดก็เข้ารูปดีนะครับ ใช้กับเคสได้นะครับ อันนี้เป็นเคสตัวใหม่ของ Hi-Shield ด้วย เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูทีนึง เป็นเคส หนังนะครับ แล้วก็ข้างในนี่จะเป็นผ้านะครับ ก็ใส่กับ Jet Black แล้วก็ไม่เป็นรอยนะครับ ประมาณนี้ สนใจ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับผมสำหรับ Hi-Shield 3D Privacy กระจกเพิ่มความเป็นส่วนตัว นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ